ครับก็สวัสดีเพื่อนๆ t.n club ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ จะมาพูดถึงเรื่อง PCP สักนิดนึงนะครับ พอดีว่ามี เพื่อนๆพี่ๆน้องๆหลายคนนะที่เป็นมือใหม่ทักมาหาผมหลายหลายเจ้าเลยละแล้วก็ทักมาบ่อยมากนะครับ ก็คือเขาทักมาถามว่าพี่ ผมอยากได้ PCP แล้วผมมือใหม่ ผมควรเริ่มจากตรงไหนนะครับ ก็คือ บางคนก็ประกอบแล้วไม่แม่นก็มีนะทักมา ถามกันเยอะนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่อง PCP สำหรับมือใหม่นะครับ ถ้ามือเก่าก็ต้องขออภัยนะ ถ้าผิดถูกผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยนะ วันนี้ก็จะมาพูดถึง มือใหม่ที่อยากประกอบนะครับ อยากเล่น PCP นะครับ ควรเริ่มยังไงนะ ก็สำหรับมือใหม่นะครับ ผมเองก็เคยเป็นมือใหม่มาก่อนนะสมัยก่อนเนาะ ก็สำหรับมือใหม่ ก็อย่างแรกเลยนะครับ ที่ต้องดูนะก็คือ เขาพูดยังไง ลิ้นพันกันอีกแล้ว พูดยังไง จะพูดว่าไง ก็คือควรศึกษา ควรเรียนรู้ แล้วเรียนรู้จากทางไหนก็ดูจาก YouTube ก็ได้นะครับ หลายๆช่องนะครับ ก็คือ PCP เนี่ย มันจะมีหลายๆเจ้าเนาะที่เขาทำกันอ่ะ มือใหม่เลยอ่ะก็คือต้องดูด้วยว่า ไอของชิ้นเนี้ยของเจ้าเนี้ยมันเข้ากับเจ้านี้ได้ไหม อย่างยกตัวอย่างยังไงอ่ะอย่างโหลดนะครับ อย่างโหลดก็มันจะมีระยะเข้าโหลดก็มี 14 ก็มี 12 ก็มี 11 ก็มีนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องดูตรงนี้ด้วยเนาะแล้วก็ค้อนนะครับ ระยะค้อนเข้ากับชุดโหลด ของเจ้านี้ได้ไหมของเจ้านี้ได้ไหมนะครับ บางทีอะเราซื้อโหลดมาเห็นเขาขายถูก เราซื้อโหลดมาปุ๊บแล้วก็ไปซื้อค้อนมา ทีนี้พอมาประกอบกันนะครับรูน็อตมันจะไม่ค่อยตรงนะ เพราะว่าระยะของแต่ละค่ายมันไม่เท่ากันนะครับ ก็มันก็จะมีหลาย ๆ ค่ายเนาะบางทีงานที่ ยังไง งานที่เราได้มาบางทีมันเข้ากันไม่ได้นะครับ ก็คือ ถ้ามือใหม่เลยก็คือต้องดู ระยะค้อนระยะโหลดนะครับ ชุดเข้าโหลดนะครับ ระยะไกลนะครับ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งเล็กอีก อันนี้ถ้าเล่นเล็กนะครับ มันก็ต้องดูนะ มันมี5/8 กับ M18 คูณ 1.5 นะ มันใช้ด้วยกันไม่ได้เนาะบางคน ไปซื้อเล็ก5/8 มา แล้วไปสั่งถัง M18 มาก็มีนะครับ ก็เคยมีทักมาหาผมเนาะว่าสั่งเล็กมาแล้วมันเข้าไม่ได้มันหลวม แล้วจะเอาข้อต่อจะสั่งข้อต่อก็มีนะครับ เพราะฉะนั้น มือใหม่นะครับ ก็ควรศึกษานะครับ ดูตามช่อง YouTube ก็ได้เนาะก็มีลงไว้นะ อย่างของผมก็เคยลงแนะนำไว้นะว่าอยากอย่าง M4 ตัวนึงเนี่ยมันประกอบด้วยอะไรนะครับ ผมเคยลงไว้เนาะ M4 นะครับ มันก็จะประกอบด้วยหลักๆ เลยก็คือมี ค้อนไกนะมันจะไม่เหมือนกับท้ายไม้นะของ M4 นะก็จะมี ค้อนไกโหลด วาล์วถังพันท้าย ลำนะครับก็น่าจะครบแล้วเนาะหลักๆนะ ก็คือถ้าเป็นมือใหม่จะเริ่มยังไง ก็ลองศึกษาตรงนี้แหละว่า เจ้าไหน มันเข้ากับเจ้าไหนได้นะครับก็คือดูระยะมันเนาะแล้วก็ถ้าอยากได้จริงๆเนาะแต่ตังค์ยังไม่พอเนาะเราก็ซื้อทีละชิ้นก็ได้นะครับแต่อยากเน้นให้ซื้อจากที่เดียวกัน หรือถ้าเราแบบเรามีอยู่แล้วชิ้นนึงอย่างเงี้ยแล้วเราจะซื้อชิ้นต่อไปเพอร้านนี้ไม่มีก็ถ่ายรูปแล้วก็ส่งให้เขาดูก็ได้นะครับว่าไอ้ตัวเนี้ยมันเข้ากันได้ไหมเพราะบางคน หลายๆเจ้าเนาะเมื่อก่อนเนี้ยผมก็เคยเป็นนะก็คือสั่งมาแต่ละชิ้นแต่ละชิ้นพอเอามาประกอบปุ๊บมันเข้ากันไม่ได้ มันก็กลายเป็นถั่วงอกนะครับมันก็คืองบมันบานนะครับที่เขาเรียกกันว่างบบานนะครับ ก็เดี๋ยวนี้ไม่น่าจะมีเป็นตัวนะเพราะว่า ยังไงก็เงียบกันไปพักนะก็ ช่วงต้นปีลมแรงนะครับลมแรงก็หายกันไปเยอะเนาะ ก็เพราะฉะนั้นมือใหม่นะครับถ้าอยากเล่นก็แนะนำให้ศึกษาระยะของค้อนระยะของโหลดต่างๆนะครับไม่ต้องรีบร้อนนะครับค่อยๆค่อยๆศึกษา แล้วก็ พอเราเข้าใจถึงระบบมันแล้วแล้วค่อยเล่นนะครับอย่างเช่นวิธีการเติมลมนะครับผมก็เจอ กับตัวผมเองเมื่อก่อนที่ผมเล่นใหม่ๆนะ ผมเคยเล่นวาล์วดับเพลิงใช่ไหมมันเป็นหน้ายางนะครับพอเราเติมปุ๊บลมมันอยู่เลยนะครับพอเรามาเปลี่ยนเป็นซุปเปอร์ลีนเนี้ย มันไม่อยู่นะครับเราไม่เคยเล่นเราไม่เข้าใจว่าแรงดันสูงมันต้อง ปริมาณลมเยอะมันถึงจะปิดนะครับมันไม่เหมือนยางเนาะก็ชุดโมก็เหมือนกันนะครับบางคนซื้อชุดโมไปพี่ทำไมมันปิดลมไม่อยู่มันปิดลมไม่อยู่นะครับมันไม่ใช่หน้ายางเนาะมันเป็นหน้าซุปเปอร์ลีนซึ่ง มันปิดยากกว่าหน้ายางอยู่แล้วล่ะ แล้วก็ ไอชุดของวาล์วสร้างนะครับมันก็เหมือนกันนะครับมันก็ถ้าเราไปเติมลม300เงี้ยมันไม่อยู่นะครับ แล้ววิธีเติมลมครั้งแรกอย่างเงี้ยมือใหม่ก็ควรศึกษาด้วยนะครับก็คือเติมลมครั้งแรกอ่ะ ส่วนมากนะบางคนได้ไปปุ๊บก็ยิงเล่นจนลมหมดถังเลยนะครับพอเติมใหม่ปุ๊บมันเติมไม่ได้นะครับมันออกปลายนะครับ ก็คือวิธีการเติมลมนะครับมันก็ต้องถอดชุดวาล์วออกมานะถ้าบางตัวนะถ้าบางตัวแค่ขึ้นค้อนก็สามารถเติมได้แต่ถ้าขึ้นค้อนแล้วมันเติมไม่อยู่นะครับก็ต้องถอดออกวาล์วถอดเอาวาล์วออกมานะแล้วก็มาดึงแกนวาล์วนะครับให้เพื่อนดึงแล้วเราก็สูบนะครับให้มันแรงดันได้สัก1,000เราถึงปล่อยแกนวาล์วนะครับไม่งั้นมันไม่อยู่เนาะเพราะฉะนั้นนะพวกแรงดันสูงๆนะครับเขาจะไม่ให้ลมต่ำกว่า1,000นะส่วนมากนะ ยิ่งถ้าเป็นเล็กด้วยต่ำกว่า 1,500 หรือ 1,800 เขาก็เติมกันแล้วนะครับเขาจะไม่เล่นจนลมหมดถังนะครับสำหรับมือใหม่เนาะมือใหม่ส่วนมากก็ซ้อมเนาะได้มาก็ซ้อมก็หมดถังพอหมดถังปัญหาเกิดนะครับเติมไม่ได้นะครับ <laughs> ก็ ก็น่าจะมีเท่านี้เนาะสำหรับมือใหม่เนาะก็คืออย่างแรกเลยก็คือระยะ ไกลเข้าค้อนนี่ก็มีส่วนนะเพราะแต่ละค่ายเขาก็จะเจาะระยะมาไม่ตรงกันนะครับบางทีผมเคยเจอนะซื้อมามันเข้ากันไม่ได้เราก็ต้องมาเจาะรูใหม่ถ้ามันห่างกันเลยมันก็ไม่มีปัญหาเราเจาะรูตับเกลียวใหม่ก็ได้แต่บางค่ายมันค่อมกันอยู่แค่ครึ่งเกลียวนะครับ <laughs> ซึ่งมันแก้ยากนะครับก็ต้องเปลี่ยนค้อนใหม่หรือว่าเปลี่ยนไกใหม่ที่มันตรงกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็ระยะไกลเข้ากับค้อน ระยะโหลดเข้ากับค้อนนะครับระยะครอบลำ ว่ามันกี่มิลกี่มิลนะครับแล้วก็ อะไรก็น่าจะหมดเนาะส่วนมากอะระยะมันก็จะน่าจะดูแค่ช่วงนี้แหละช่วงไกเข้าค้อนแล้วก็ช่วงโหลดเข้าค้อนแล้วก็ชุดลำ เข้าโหลดนะครับก็น่าจะมีเท่านี้ ส่วนวาล์วเยื้องเล็กถังเนี่ย มันก็ถ้าซื้อยกชุดเลยมันก็จะดีกว่าที่เราจะไปซื้อวาล์วแยกแล้วเราก็ไปซื้อเล็กแยกแล้วก็ไปซื้อถังแยกนะครับเพราะถ้าซื้อแยกมาเนี่ยบางทีเรามาหมุนใส่เนี่ย ควิกบางทีมันก็ไปอยู่ด้านบนนะครับมันก็ติดลำนะครับ มันก็ไม่สวยนะมันถึงมันจะปรับได้นิดหน่อยแหละมันก็เอียงออกมาหน่อยนึงมันก็ไม่สวยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะซื้อชุดถังก็แนะนำให้ซื้อเป็นชุดมาเลยดีกว่าเพราะว่าเขาจะจัดส่งมาให้นะครับก็คือเกจมันจะอยู่ด้านเดียวกันควิกจะอยู่ด้านล่างอย่างนี้ มันก็จะง่ายนะ ราคาซื้อแยกกับซื้อยกชุดผมว่าไม่แตกต่างกันนะถ้าซื้อแยกชิ้นผมว่าบางทีอาจจะแพงกว่าที่เรามัดรวมเป็นชุดอย่างนี้เนาะ ก็น่าจะหมดนะสำหรับมือใหม่เนาะท้ายไม้ก็ต่างกับ M4 ตรงไหนก็คือต่างกันตรงที่ไกนะ ก็คือตัวไก M4 มันจะมาใส่กับกิ๊บมือถ้าเป็นท้ายไม้มันจะไปลงกับ พันท้ายอีกทีหนึ่งมันก็จะต่างกันแค่ตรงไกส่วนข้างบน เหมือนกันหมดแล้วก็ถังนะครับมันก็อยู่ที่ทรงที่เราจะเล่นนะบางทีท้ายไม้ใส่ถังใหญ่ก็มีนะครับก็คือท้ายไม้ถังหน้านะครับ M4 ใส่หลอดก็มีเหมือนกันนะก็คือเขาเน้นให้เล็กเส้นให้เน้นให้เล็กกระทัดรัดนะครับก็มีเหมือนกันเพราะฉะนั้นมือใหม่นะครับก็อยากจะฝากว่าให้ดูระยะต่างๆนะครับแล้วก็ พื้นที่ที่เราเล่นก็ควรจะหาที่ปลอดภัยหน่อยนะครับก็คือเล่น ตามในสวนแล้วก็เวลาเราลั่นไปแต่ละนั้นเนี่ยก็ให้นึกถึง หลังเป้าหมายที่เราลั่นไปด้วยนะครับก็ ส่วนมากมือใหม่อ่ะ ก็เคยเห็นออกข่าวกันเนาะก็ยิงไปโดนโรงเรียนบ้างเป็นรูบ้างอะไรก็มีข่าวให้เห็นบ่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นก็ส่วนมากอ่ะมือเก่าๆอ่ะเขาก็ระวังกันอยู่แล้วล่ะ ส่วนมากจะเป็นที่มือใหม่นะก็คือเล่นกันแล้วมันไม่ระวังนะจุดตกถ้าเป็น PCP มันก็ไปได้ไกลนะแต่ถามว่า มันอันตรายเหมือนลูกกรดไหมมันก็อันตรายน้อยกว่าแต่ว่าเราปลอดภัยไว้ จะดีที่สุดนะครับก็คือเล่นในพื้นที่ของเรา แล้วก็หลังเป้าถ้าเราซ้อมก็หาไม้หนาๆไปวางกั้นสักหน่อยนึงเพื่อไม่ให้มันทะลุออกไปนะครับ ก็มือใหม่ก็หวังว่าจะเล่นกันด้วยความปลอดภัยนะครับผมก็ ไม่รู้จะพูดไงนะผมก็เคยเล่นแบบนั้นมาก่อนนะก็ คลิปนี้ก็คงจะมาตอบคำถามสำหรับมือใหม่นะว่าพี่ ผมมือใหม่เริ่มต้นยังไงนะครับก็ลองดูเนาะคลิปนี้ก็อาจจะ ไม่มีประโยชน์สำหรับมือเก่าเนาะแต่ว่ามือใหม่ก็ควรจะดูนิดนึงนะระยะต่างๆนะครับมันไม่เท่ากันเนาะ ไม่ใช่เห็นอ้อยไอ้โหลดตัวนี้สวยเอาโหลดอันนี้ไอ้ค้อนอันนู้นสวยเอาค้อนอันนั้นมามันใส่กันไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็แนะนำให้ศึกษาสักนิดนึงยังไม่ต้องใจร้อนนะครับพอเราเข้าใจระบบมันแล้วมันก็จะเล่นด้วยความสนุกนะครับ PCP มันมี ให้ปรับแต่งเยอะนะครับมันไม่เหมือนลูกกดนะลูกกดซื้อมาครั้งเดียวมันก็จบมันปรับแต่งปรับจูนอะไรมันก็ไม่ได้แล้วแต่ถ้า PCP มันปรับแต่งได้เยอะมากนะครับ ความแม่นนะครับก็ ไม่แพ้ลูกกดนะแต่ระยะทำการก็อาจจะน้อยกว่าลูกกดนิดนึงแต่ระยะการใช้งานจริงอ่ะก็คงจะ สายล่าก็คงไม่ล่ากันเป็น100 เมตรหรอกมั้งก็น่าจะล่ากันระยะ30 40 50 เมตร70 เมตร80 เมตรอาจมีบ้างนะครับมันก็ไม่แพ้ลูกกดนะ เพราะฉะนั้น PCP ก็มีทั้งความสนุก มีทั้งอะไรอ่ะมีทั้งความรู้มี มันยังไงอ่ะ ก็คือสำหรับคนที่ชอบนะสำหรับคนที่ชอบนะผมก็เคยเจอนะเขาเอาลูกกดมาหาแลก PCP ก็มีเนาะแต่บางคนก็ขาย PCP ไปเล่นลูกกดก็มีเพราะว่ามันจุกจิกกว่านะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจบเพียงเท่านี้ก็อาจจะไม่มีความรู้อะไรก็อยากจะ มาบอกมือใหม่นะก็ทักมาถามผมหลายคนเนาะผมก็ ไม่รู้จะบอกยังไงนะไม่รู้จะอธิบายยังไงก็เลยมาทำเป็นคลิปให้เลยแล้วกันก็คลิปนี้ ก็เปื้อนนิดนึงเนาะก็ เมื่อตอนบ่ายไปช่วยน้ามาเป็นเกษตรกรเนาะไป ปักหลัก เขาเรียกอะไรแถวนี้เขาเรียกอะไรบักลอยแต่บ้านผมเรียกบวบนะครับก็ไปลองช่วยเขาดู ก็เกิดมาผมก็ไม่เคยทำหรอกแต่ก็สนุกดีนะครับก็โอเคชุดนี้ก็เปื้อนหน่อยก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจบเพียงเท่านี้นะครับติดขัดปัญหาตรงไหนสอบถามมาได้เหมือนเดิมนะครับถ้าผมไม่ได้มาทำคลิปตอบผมก็จะไปคอมเมนต์ให้นะครับ แต่ถ้าผมว่างผมก็จะมาตอบเนาะแต่คำถามก็น่าจะแบบ ถามแบบยังไงอ่ะก็คือผมเจอนะวันอย่างวันเนี้ย ผมเจอพี่น็อตเกียวหวานทำยังไงโอ้โหผมก็ อะไรแบบเนี้ยมันไม่จำเป็นต้องถามไหมมันก็ ผมก็ไม่รู้จะไปบอกให้เขาแก้ยังไงเนาะเกลียวมันหวานหัวมันหวานหัวมันหวานอย่างเงี้ยก็มันก็ต้องหาวิธีเอาเองนะครับเพราะฉะนั้น ก็ถามได้ก็ไม่เป็นไรถามได้ก็ไม่เป็นไรแต่บางทีผมก็อาจจะตอบช้าบ้าง เพราะมันไม่รู้จะตอบยังไงอะพี่หัวน็อตรูดผมควรทำยังไงโอ้ผมก็ไม่รู้จะตอบยังไงเนาะก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจบเพียงเท่านี้แหละครับไปแล้วครับ